สวัสดีครับผมร้อยตรียศพัฒน์พลพวกนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1/2565 วันนี้เราก็จะมาคุยกับน้องพลทหารอีกคนนะครับน้องพลทหารพันธมิตรบัวเขียวนะครับเกี่ยวกับว่านะความรู้สึกก่อนเข้ามาทหารนะครับแล้วก็ระหว่างแล้วก็หลังคือจนถึงทุกวันนี้ที่เราฝึกทหารใหม่จบไปเนี่ยนะ จะรู้สึกยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันกับน้องพลทหารพันธมิตรบัวเขียวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ความรู้สึกก่อนเข้ามานะว่าก่อนอื่นเราเป็นคนจังหวัดอะไรเดี๋ยวผู้หมวด
จังหวัดอุบลครับ
บนก็จังหวัดเดียวกับผู้หมวดนะครับ แล้ว เราจับหรือว่าสมัครมาจับใบดำใบแดงหรือว่าสมัคร
จับครับ
จับมา
ครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจจับดีกว่าอ่ะ
ถ้าติดก็ มันจะได้ อายุไม่มากครับเวลาทำอะไรครับเวลาออกไปเผื่อจะทำงานทำอะไรครับ
แต่ถ้าไม่ติด
ถ้าไม่ติดก็เรียนต่อ
อ๋อเราจบปวสมาถูกต้องไหม
ครับ
จบปวสเทคนิคอุบล
ใช่ครับ
ก่อนเข้ามา ก่อนเข้ามา ที่หน่วยนะครับจะมีการ คัดกรองประเมินนะครับแบบฟอร์ม ความเครียดเนาะ
ครับ
แบบฟอร์มว่าให้เราติ๊ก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 เราก็ติ๊กไปแต่ความเป็นจริงก่อนเข้ามาปรากฏว่า เรามีภาวะเครียดใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากจะถามว่าเราเครียดเรื่องอะไร
แต่เรื่อง คิดถึงแฟนครับห่างกับแฟนแล้วก็ คิดถึงบ้านครับ
คิดถึงบ้าน นะครับแล้วก็ คือเราก็เครียดแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
สำหรับเรื่อง ความกังวลการปรับตัวอะไรเนี่ยมีส่วนด้วยไหมเครียดด้วยไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยก็คือเป็นห่วงทางบ้าน
ครับ
เป็นห่วงทางบ้าน เรื่องอะไรเรื่องการเงิน
ใช่ครับ
นะ แล้วก็เรื่องแฟน
ครับ
แล้วทีนี้ระหว่างเราเข้ามาฝึกเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ระบบที่หน่วยเขา ดูแลยังเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็
ลองเล่าให้ผู้หมวดฟังหน่อย
ดูแลดีครับก็ เวลามีอะไรเขาก็ ช่วยเหลือได้ทุกเรื่อง มีอะไรก็สามารถปรึกษาได้เสมอครับ
เขาก็จะมีครูแต่ละบับเบิ้ลเนาะคอย
ใช่ครับ
ให้คำปรึกษาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราได้ปรึกษาบ้างไหม
ก็ปรึกษาครับ
ผู้หมวดเชื่อว่าคนเราทุกคนมันมีความเครียดอยู่แล้ว นะอยู่ที่ว่าจะบริหารจัดการยังไง นะก็ ในระหว่างฝึกหนักไหมครับที่นี่
ไม่เลยครับ
อืม
ก็ปกติเลยครับ
อืม ก่อนหน้านี้เราเคยรับข่าวเกี่ยวกับทหารมาว่ายังไงบ้าง ก่อนหน้านี้เคย
รับข่าวว่าก็มาว่าประมาณว่าก็บอกว่าฝึกหนักฝึกอะไรครับทหาร
อ่า น่ากลัวไหม
ไม่ครับ
ไม่เลย
ครับ
นะ แล้วทีนี้จนถึงตอนนี้เรารู้สึกว่า เออมัน ความเครียดมันลดลงจากเดิมไหมมันดีขึ้นจากเดิมไหม
ก็ลดลงครับ
อ่า
ก็ดีขึ้นมา
แต่ก็ยังคิดถึงอยู่
ใช่ครับ
ใช่ครับยังคิดถึงทั้ง ใครทั้งแฟน
ครับทั้งพ่อแม่ครับยายครับ
นะ อ่า ก็ เดี๋ยวเราก็จะ ตอนนี้เราก็จบการฝึกของ หลักสูตรทหารใหม่ก็จะต่อเฉพาะหน้าที่แล้วนะเราก็จะ มีโอกาสได้กลับบ้านก็กลับไปหาท่านนะครับ แต่ถ้า ในระหว่างนี้ ในระหว่างนี้นะครอบครัวเดือดร้อนอะไรนะครับทางหน่วยฝึกก็ดูแลถูกต้องไหมทางหน่วยฝึกก็ดูแลตลอดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี้แล้วกันเรา มีอะไรจะฝากถึงในฐานะที่เราเข้ามาเนี่ยแล้วเรา เห็นความเป็นไปเนี่ยเรามีอะไรจะฝากถึง คนทางบ้านไหมไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครที่เราคิดถึงเขาเนี่ยเราเครียดเรากังวลคิดถึงเขาอ่ะ
ก็ฝากคิดถึงทางบ้านครับคิดถึงครับ
อ่า อืม
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วครับ
เออ
ไม่ต้องห่วงครับผมอยู่ได้ครับแค่นี้
อ่า อืม อืม โอเคแล้ว มีเท่านี้เหรอมีเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะ
ก็คิดถึงแฟนครับไม่ต้องห่วงครับผมอยู่ได้แค่นี้